อะไรนะคะ แม่แก่แล้วแม่หูไม่ดีหนูว่าอะไรกันนะ เอื้อย เอื้อยครับ มันแปลว่าอะไรนะลูก อ่าเน
เออเอื้อยครับ
พี่พี่อยู่เอื้อยครับ
เอื้อยเอื้อยครับ
เอื้อย เอื้อยครับ เอื้อย เป็นภาษาไทย ภาคเหนือเนาะ อีสาน เอื้อย เป็นภาษาไทยว่าพี่สาว เอื้อยครับ
อ่า
พี่สาวครับ
อ่า
อ่า เอื้อยครับ
เอื้อยครับ
สำเนียง original เอื้อยครับ น่ารักมากค่ะ
감사합니다. ขอบคุณครับ
การที่เรียกเอื้อยครับทำให้รู้ว่าแฟนคลับก็คืออายุระดับหนึ่งอะเนาะ ก็คือมีความสุขเวลาเขาเรียกเราเอื้อยเนาะค่ะ ทีนี้หลังจากนี้ด้วยคอนเซ็ปต์ด้วยความพิเศษ เราจะเดินทางด้วยรถไฟ ซึ่งหลังจากนี้เนี่ยเราจะไปแต่ละ station แต่ละชานชาลาไปพร้อมๆกัน พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปที่ศาลาชานชาลาแรกค่ะ